สวัสดีครับท้องนาบ้านเรา ครับมาดูระบบสูบน้ำ นาปรังนะครับ เมื่อน้ำล้นทะลักนะครับ ลง แปลงนาที่ต่ำกว่านะครับ ก็จัดการต้องสูบคืนนะครับ สูบคืนยังไงให้ประหยัด นะครับ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดไฟฟ้า นะครับ ก็โดยวิธีการ ใช้ ระบบแสงอาทิตย์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เป็นระบบสูบน้ำ นะครับ จากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงคืนนะครับ อ่านี่ครับนี่ให้ดูแปลงนานี่เป็นนาปรังนะครับ นาปรัง ครับ ในหน้านี้ก็ มีนาปรังนี่ก็รู้สึกว่าจะ สดชื่นนะครับ สดชื่นมากทีเดียวนะครับ แปลงนี้ ที่สูบขึ้นมานี้น่าจะล้นมานะครับ ล้นล้นลงมาแล้วก็ต้องสูบคืนนะครับ ปั๊ม ก็เป็นปั๊มไดโวนะครับ นี่ปั๊มไดโวนะครับ จุ่มลงไป นะครับ แล้วก็สูบสูบคืนขึ้นมานะครับ ในแปลงที่ มีตำแหน่งที่สูงกว่านะครับ โดยใช้แผง เดี๋ยวไปดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงเดียวนะครับ เป็นแผงรุ่นใหม่ นะครับ นี่ครับแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สูบได้ทั้งวันที่มีแสงแดด นะครับ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์น่าจะเป็นแผงใหม่นะครับ แบบแบบใหม่ นะครับ เป็นแบบ half cell นะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่รู้กี่วัตต์นะครับ วันนี้ ครับต่อมาตรงมาเลยนะครับ ตรงต่อตรงแบบนี้เลย นะครับ ต่อตรงลงไป ที่ปั๊มไดโวเลยนะครับ นะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นการสูบน้ำ แบบ ประหยัดอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยใช้พลังงานจากธรรมชาติ ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ น้ำก็ได้พอสมควรนะครับ ก็ ถึงจะไม่แรงมาก แต่ก็สูบได้ทั้งวันนะครับ ที่มีแสงแดด นะครับ ก็เป็นการประหยัด ค่าน้ำมันเครื่องสูบหรือค่าต้องต่อสายไฟนะครับ ในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้า ก็ใช้ตัวนี้แหละครับ นะครับ พื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าก็ต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู นาปรังนะครับนี่ ต้นข้าวก็งอก แต่ปีนี้อากาศหนาวติดต่อกัน หลายวันนะครับ ไม่รู้จะมีผลกระทบหรือเปล่านะครับ แต่เป็นถ้าเป็นพวกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าให้วัวนะครับ พวกนี้ก็ เมื่อเจออากาศที่หนาวนะครับ ก็จะ ขึ้นช้านะครับ รู้สึกว่าขึ้นช้านะครับ นะ ขึ้นช้านะครับ โตช้ามากหญ้าที่ปลูกนะครับ แต่ข้าวก็ต้องรอดูครับ รอดูท่านผู้ชมครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้มา ให้ท่านผู้ชมได้ดูเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ต่อกับปั๊ม นะครับ เพื่อสูบน้ำจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงนะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ต่อตรงเลยนะครับ สามารถย้ายได้นะครับ ย้ายจากแปลงนี้ไปแปลงนั้น นะครับ นะครับ ได้สะดวกนะครับ ในกรณีที่ น้ำมันล้นลงมานะครับ โดยไม่ได้ดูนะครับ นะฮะแต่ถ้า โดยปกติก็จะปล่อยจากแปลงที่อยู่ตำแหน่งที่อยู่ที่สูงนะครับ ค่อยๆให้ลงมาจาก ที่ต่ำแต่ว่าเนื่องจากว่าบางทีนะครับมีรูหนู นะครับ รูหนู ในหน้าแล้งนี่จะมีหนูนะครับ ชอบ ออยู่ตามรูนะครับ เป็นรูเก่ารูใหม่ก็ จะทำให้น้ำเซาะลงได้ง่ายนะครับ ก็ ทะลักลงมาแปลงข้างล่างนะครับ ก็ต้องดูดกลับคืนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นไอเดียนะครับ กับ พลังงาน ธรรมชาตินะครับ พลังงานธรรมชาติ ปั๊มก็จุ่มลงไปเลยนะครับไดโวนะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมนะครับ ต่อตรงแบบนี้เลยนะครับ แผ่นเดียว นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ